บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาว Patwararat Wongka192 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัคคโมคคัง สัคเคกาเมจรุเป คิริสิขารตเต จันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคาหะเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจันตุเทวา ชลัทธระวิสเม ยัคคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญัง พุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง ธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง สังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถตยสัพพะปนินัง ปุริตวาปรมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตยสัพพะปนินัง ปุริตวาปรมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปนินัง ปุริตวาปรมีสัพพะปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุเวหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมะเทหิภิกขุสเทหิสัพเพเหวะ อรันเตหิทัสหิจาโรกาทรุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปตาโหนติภควันตัง ทัศนภิกขุสังกัญจะทโคนังสุทธวาสกายิกนังเทวนังเอตทโหสิ <coughs> อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุเสมิงมหาวเนมัตตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตหิภิกขุสัตหิสัพเพเหวะอรันเตหิทัสหิจาโรกาทตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัสสะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนะมยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามติตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวะปุริโสสมัชิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาริตังวาพาหัง สมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาสีสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวคยาสมาคตาอาคาตมหะ อิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอาปาริตาสังคันเตตะโคปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิตระภิกขโวสมาทังสุงจิตตังตโนชุขมคังสุสารถีวาเนตานิคาเหตวาอินสยานิรขันติปันทิทาติ อัตโข อัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเสตวาคีรังเชตวาภริขังอินทาคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจักขุมัตตชุนตาสุสูนะคะติเอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเคจิพุทธังสนังคตาเส นเตคมิสันติอปยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภูยนะภิกขเวทัสสุโลกาทสุเทวตาสันนิเปตาโหนติตถาคตังทัศนาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวระเหสุงอติตามหตังโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามยวเทวตาสันนิเปตาเหสุงเสยถาปีไมหังเอตระหิอจเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคาธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามยวเทวตา สันนิปตาภวิสันติเสยถาปีไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุระสาธุกังมนสิโกรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตวัจโสสุงภควาเอตโทโอจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมมาทัสตาเยสิตาคิริขปรังเพจัตตสมาหิตาอุทุสีหาวสันตินาโลมัสสาภิสัมพุโนโอทาธรรมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิราพิญโยปัญจสเตรัตวาวเนกปิรวัฏเวทัตโทมติสัทธาสวเกสวเต รัตเตเทวากายาภิกันตาเตชนะทัพภิกขโวเตจาตปัมปงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปทุรุหุยานังอมนุสารทัสนังอเปเกสตมัทคุงสัสสังอัตถสติสตังเอเกสัสนังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงทันจาสัพพังอภิญญายะวะกิตวาจักขุมาทัโทมทิสัทธาสวเกสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชนะทัพภิกขโวเยวังกิติสามิคิหิอนุปุพโส สัตตะสัตตา สัตตะสหัสสาวยาขาภูมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสะ เหมะตายะขา นานัตวานิโน ทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัตตาคีราทิสหัสสะยักขา นานัตวานิโน ทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสระสหัสสะยักขา นานัตวานิโน ทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตาปัญจสัทธายักขา นานาวันโน นานัตวันนิโน ทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโรรัชคหิโก เวปุรัสสะนิเวสนัง ภิญโญนัง สตาสสังยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภิโรรัชคหิโก โสภคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปัสสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะโวทานะมะมะพลาอิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิโถตัปปสาสติ กุมภัณฑนัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะโวทะนะมะมะพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะโวทะนะมหา ภะพลาอิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตาระจะทิสังราชา กุโรตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะโวทะนะมะมะพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมะนะ ภิกขะมุ ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมาทิสังทะระโถ ทักขิณวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุโรอุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสา ทันทัลลปนาทังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนดูวิเกนดูวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกมะเสโทจะกินโนมันทุนิมันทุจัปปนาโท โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัสสาเอเตจันเยจะรัชโน คันธพาสารชุภิโมทมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนังอาถาคูนภาสานาคาเวสราสหทัชกากัมพลสตราอาคูปยคาสหยติภิยมุนาต ตรัตถาจะ อาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมนโคโสภคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสสารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาสิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภายันตถานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสัมมุทังอสราสิตาปัตโรวสวัสเสเต อิทิมันโตยทัสสิโนกรกันชามัพิสมาอาสุราธนเวคสาเวปจิตติสุติจะปหารัตโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตนังสัพเพเวโรจนามะคะสันนหิตวาภลิงเสนังราหุภัทธมุภาคมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายทัสสิโนทเสเตสาทากายาสัพเพ นาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยทัสสิโนโมทัมมนาภิกขโมภิกขุนัสสมิติงวนังเวทูจะเทวาสาติจะอสมาจัตุเวยมาจัตสูปานิสาเทวาจันทมะคุปุรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมะคุปุรคิตานักขัตถนิปุรคิตวาอาคูมันทวรากาวาสุนังวสโวเสโทสโกปคาพินทัโททเสเตตสาทากายาสัพเพ นาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยทัสสิโนโมทัมมาภิกโมภิกขุนันสมิติงวนัง อัฏฐคูสัพภูเทวาชรมะคิสิขาริวะอริทกาจารุชาจักอุมาภานิพาสิโน วรุณาสะธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทเสเตสาทากายาสัพเพนาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยทัสสิโนโมทัมมาภิกขโมภิกขุนันสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจารุหิตะวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายทัสสิโนทเสเทสาทากายาสัพเพ นาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยทัสสิโนโมทัมมาภิกโมภิกขุนันสมิติงวนังสุกากรุหารุณาอาคูเวขะปัสสะสหโอทาตาคายหะปะโมขาอาคูเทวาวิสักขนา สถามัตตาหรัคชามิสกาจยทัสสิโนทยังอาคาปชโนยุติสาภิวสติทเสเตสาทากายาสัพเพ นาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยทัสสิโนโมทัมมาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมยาดุสิตายามาคตกาจะยทัสสิโนสัมพิทการมาเสถาชุตินามาจะอาสวะนิมมานะอริโนอาคูอัฏฐาคูปนิมิตาทเสเตสาทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยทัสสิโนโมทัมมาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวานิกายาสัพเพ นานาตวันนิโนนามันวเยวะอาคันชุง เยจันเยสทิสาสหปวุธาชติมาคิรัง โอคตินนมนาสวังทักเคโมคตรังนาคัง จันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตายทิมโตสห สันนังกุโมติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสัสสะพัมโลกนังวะปะมะพิรินทติ กุปปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยทัสสิโสทเสทาอิสราอาคุปัญเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมรเสนาภิกามิปัญสขณสามันทิยัง เอถาคณาถาพันธะรากินะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถามาโบมุจิตะโกจินัง อิติตัตถมาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปาณินา ปะระมาหัจจะ สรัง กัตวะ เภระวัง ยะถา ปะวุสสะโก เมโฆ ทะยันโต สวิชุโก ตถาโส ปทุทาวติ สังกุโธ อสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภินยะ ววักขิตวะจักขุมา ตโต อมติสัตถา สาวเกสเนระเต มนัสเสนาภิกันตา เตชนะถะภิกขโว เตจะอัตตปะภุงสุตวาพุสสะศาสนังวิตาลหิภกมุง เนสังลุมปีอิสริวงสัพเพชิตาสังคมาพยติตายทัสสิโนโมทันติสัพภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ